บุญสงกรานต์ปีนี้ม่วนซื่นสุขใจ
บ้านเราคือ
บ้านแห้วสมหวัง
บ้านเราต้องเป็นหนึ่งใน
ซัมซุงขอนแก่น
ขอนแก่น
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พลันลืมแค้นแสนระอา
ในฐานะปีใหม่นะครับขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในบ้านแหวใน อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นพระธาตุขามแก่นนะครับ วัดหนองแวงนะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนชาวบ้านแหวสมหวังจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
หลวงพ่อ
ใช่ <laughs> หลวงพ่อก็ให้พรเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวตอนค่ำท่านก็กลับไปห่มจีวร <laughs> แล้ว
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนใจ
ก็นี่เป็นบุคคลนะครับที่ทำให้ บ้านแห้วมีชื่อเสียงกระฉ่อนขึ้นมาแล้วก็ท่านไปรู้จักระดับสูง และจะส่งผ่านสิ่งต่างสิ่งดีๆนะฮะลงมาที่บ้านแห้วของเรา เอาหัวใจเลยครับคุณกฤษหวังอะไรที่มันจะเกิดกับบ้านแห้วของหมู่เฮาฮะ
อีพ่อแม่ครับสิ่งที่ลูกคนนี้หวังนี่คือ มันแฮวเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งในอำเภอซำสูง
เย้
ต้องเป็นที่หนึ่งบ่แมนว่าเฮาบ้านเฮาไปเที่ยวกับบ้านอื่นเนี่ยครับแต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยมันหลับไหลมาโดนแล้วนะครับเมื่อลูกมีโอกาสนะครับลูกคนนี้มีโอกาสณตอนนี้นะครับก็อยู่ใกล้กับรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกก็สิเฮ็ดทุกอย่างให้บ้านแฮวเนี่ยเป็นที่หนึ่งของซัมซุงครับ
เด้ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่เป็นความหวังที่ มีเป้าหมายนะครับ เอามาสะกดคำว่าแห้วกันนะครับเป็นแห้วที่มีความหมาย เพราะว่าผมสุพรรณบุรีเป็นจังหวัดที่ปลูกแห้วเยอะ มันมีปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งอยู่สกลนครนะครับเอาแห้วสุพรรณบุรีไปปลูกที่สกลนครเขาสามารถปลูกได้ไร่ละ 500,000 บาท นี่คือมูลค่าของแห้วไม่ใช่แห้วธรรมดาเพราะฉะนั้นเมื่อบ้านเราชื่อบ้านแห้วเนี่ยมูลค่ามันต้องสูงกว่า 500,000 แม่นบอ <laughs> มูลค่าของบ้านแห้วของเรา มันต้องเป็นล้านล้านล้านและพันล้าน แม่ <laughs> เหมือนพระปลอมองค์เนี้ย <laughs> ตำรวจจ้องใหญ่แล้วนะ
โป๊ะเชะ
โดนใจ
โดนใจ
โป๊ะเชะโป๊ะเชะ
โดนใจโดนใจ
โดนใจโดนใจ อีหลีบอ
อีหลี
<laughs>
เจ้าผู้ศรัทธากว้างได้เอาเงินมาให้พวกแม่ พวกแม่ก็ได้รับแล้วเงินเจ้าได้ส่งมา ให้อายุยืนยาวมั่นพันปีข้ามล่วงเด้อลูกเอ้ยขอให้สุขอยู่ล้วนนี่คือแก้วหน่วยสาม ขอให้มีข่อยขาหญิงไส้มาช่วยสร้างและมาให้ไหลลังมาโฮมเนี่ยเด้อเงินคำแก้วให้เต็มถงล้นไทย ขวาและซ้ายมือเจ้าให้ไปเอาไปทั้งใต้ให้มีผู้ซอยเลี้ย ไปทั้งเหนือให้มีผู้ซอยหาบสองขอข้างให้มีแตะถงเงินถงคำอายุโนวันนั่งสุขังพลังสาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ เจริญเจริญเด้อ
ดีใจได้ไปขอนแก่นนี่คือเมืองแมนแห่งแดนอีสานพื้นที่ซำสูงรู้กันมานานนั่นนครคือบ้านของหมู่เฮา อยู่ดีกินดีกันไม่เบานี่คือหมู่เฮาเอ้าชาวขอนแก่นอาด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 า ดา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  จบแล้วครับเพราะว่า ร้องเพลงจบใบโพมันโผล่ขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมครับ <laughs> ขอให้แผ่นดินของบ้านแห้วซำสูงจงเจริญ
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ